สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาสู่ช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครูก็รบกวนฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาทำข้อสอบกันแบบยาวๆเลยอ่ะโอเคครับ ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับ physicsfast ครับวันนี้เราจะมาเฉลยกันต่อนะครับในบทที่ในข้อที่ สิบเก้า นะครับซึ่งก็อย่างที่บอกนะว่าครูโน้ตจะคลิปจะค่อนข้างสั้นนิดหนึ่งก็เฉลยแบบวันละข้อ สอง ข้อเนาะเราก็ทำเก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอย่างที่ครูโน้ตบอกไปเนาะในคลิปครูโน้ตจะสอนเนื้อหาค่อนข้างน้อยจะจะสอนเป็นเทคนิคการทำข้อสอบเสียมากกว่านะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับไม่ให้เสียเวลาครับในข้อที่ สิบเก้า ครับนะในข้อที่ สิบเก้า นะครับเขาบอกว่าวัตถุ A และ B ครับวางซ้อนกันแบบนี้เลยนะครับให้วัตถุ B มีน้ำหนักเป็น สอง เท่าของ A นะครับ ดับเบิลยู บี ครับเท่ากับ สอง เท่าของ ดับเบิลยู เอ เนาะนะครับน้ำหนักเป็น สอง เท่าเขาถามว่าข้อใดถูกต้องนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนสำหรับโจทย์ที่ถามว่าข้อใดถูกต้องเนี่ยนะนะครับถ้านักเรียนไปเจอ choice หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาถามตัวเราเองก่อนเราจะเอา choice ที่ถูกเนี่ยนะครับไว้ข้อที่หนึ่งไหมนะครับอ่ะเขาต้องบอกเลยว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยบอกเลยครับโอกาสเนี่ยค่อนข้างน้อยมากแต่คุณบอกนะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าน้อยมากถ้าถามว่าข้อใดถูกต้องเนี่ยนักเรียนมาเล็งเลยข้อท้ายๆเลยข้อแรกเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะตัดทิ้งนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะตัดทิ้งเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ choice มันก็จะเป็นคำตอบอยู่ใน choice หลังๆแล้วคุณว่าไปดูครับการเฉลยข้อสอบนะครับในสามปีย้อนหลังเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของข้อหนึ่งเนี่ยสมมุติว่ามีสิบข้อนะข้อหนึ่งเนี่ยจะมีข้อที่ถูกประมาณ ห้าถึงหก ข้อเท่านั้นนะสามปีย้อนหลังเนี่ยหกสูงสุดคือเจ็ดอะเหมือนที่คุณโน้ตเคยเจออะคือเจ็ดข้อนะครับดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลย choice ที่หนึ่งเนี่ยเป็น choice ที่ไม่น่ามั่วเลยนะครับเวลาไปมั่วไปมั่วข้ออื่นเนาะนะครับอ่ะนะครับคราวนี้ไปดูข้อนี้กันต่อครับโจทย์ก็ถามว่าข้อใดถูกต้องนะครับวัตถุสองชิ้นนี้โจทย์ไม่ได้บอกว่ามันมีการเคลื่อนที่อะไรเลยนะครับถ้ามันไม่มีการเคลื่อนที่ก็แสดงว่าแรงลัพธ์เป็นศูนย์ถูกไหมตามกฎของนิวตันครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ซิกมา F เท่ากับศูนย์ครับวัตถุจะต้องคงสภาพนิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับแรงลัพธ์ต้องเป็นศูนย์ครับเพราะฉะนั้น choice ที่ตัดทิ้งคือข้อนี้ครับ choice ที่ตัดทิ้งคือข้อนี้สองข้อนี้ตัดทิ้งชัวร์ๆนะครับเพราะมันมีแรงลัพธ์กระทำนะครับอ่ะคราวนี้ไปดูข้อที่เหลือครับไปดูข้อที่เหลืออันนี้ก็ต้องวิเคราะห์แล้วนะครับว่าข้อไหนจะถูกคุณโน้ตก็ขออนุญาตไล่ไปเลยนะครับอันแรกครับแรงที่วัตถุ A กระทำต่อพื้นแรงที่วัตถุ A กระทำต่อพื้นก็คือตรงนี้ครับนะโดยปกติก็จะเป็น M นะครับขอโทษครับ W ครับที่เกิดจาก A กับ B รวมกันเลยนะครับ W A กับ B มีค่ามากกว่าแรงที่วัตถุ A นะครับกระทำต่อวัตถุ B วัตถุ A กระทำต่อวัตถุ B ก็คือตัวนี้ครับถ้าแรงก็จะเป็น normal force นะครับเป็น เอ็น เอ แล้วกันซึ่งไอ้ เอ็น เอ ตัวนี้มันจะมีค่าเท่ากับน้ำหนักของ B ครับ พอเทียบกันครับสองตัวนี้ครับ ดับเบิลยู เอ บี กับ ดับเบิลยู บี แน่นอนครับ ดับเบิลยู เอ บี ครับจะต้องมีค่ามากกว่า ดับเบิลยู บี แน่นอน เพราะฉะนั้น choice ข้อนี้ก็ถูกต้อง นะครับขออนุญาตไปดู choice ข้ออื่นเพื่อให้เรารู้เนื้อหาเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเขาบอกว่าแรงที่ A กระทำต่อ B มีทิศเดียวกับแรงที่ A กระทำต่อพื้น แรงที่ A กระทำต่อ B ครับนี่คือสีม่วงตรงนี้นะครับมีทิศเดียวกับแรงที่ A กระทำต่อพื้นคือนี้ครับอ่ะคนละทิศผิดแน่นอน นะครับแรงที่ A กระทำต่อ B มีค่ามากกว่าแรงที่ B กระทำต่อ A ครับแรงที่สองตัวนี้กระทำซึ่งกันและกันมันจะเป็นแรงที่เป็นแรงคู่ปฏิกิริยาซึ่งกันและกันนะครับจะต้องมีค่าเท่ากันเสมอนะครับนะแรงกริยาจะต้องเท่ากับแรงปฏิกิริยาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ตอบข้อสามครับ ถัดไปครับไปดูข้อถัดมานะครับก็จะเป็นข้อที่ยี่สิบครับ ข้อที่ยี่สิบครับครูวาดแผนภูมิดังนี้เลยนะครับมี ดาวเทียม A นะครับตรงนี้นะกับดาวเทียม B ครับโคจรรอบโลกนะครับโดยที่กำหนดให้ดาวเทียมทั้งสองมีมวลเท่ากันนะครับ เอ็ม เอ จะต้องเท่ากับ เอ็ม บี อันนี้เขียนไว้ก่อนเนาะนะครับดาวเทียมแต่ละดวงเคลื่อนที่แบบวงกลมครับ รอบโลกด้วยความเร็วคงที่สองดวงนี้วิ่งด้วยความเร็วคงที่ทั้งคู่นะครับคงที่คงตัวทั้งคู่เลยเนาะ V คงตัวคงที่นะครับเหมือนกันอ่ะนะครับโจทย์เขาให้วิเคราะห์ครับว่าข้อใดนั้นถูกบ้าง นะครับนะให้นักเรียนร่วมกันอภิปราย นะครับให้นักเรียนร่วมกันอภิปรายมาดูช้อยแรกก่อนเลยนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนถ้าดูแล้ววิธีการที่จะตัดช้อยเนี่ยอันนี้ต้องค่อนข้างยากนะครับแต่อย่างที่บอกครับโดยส่วนใหญ่นะ ข้อใดถูกเนาะเราก็เตรียมลุ้นไว้เลยกอไก่เนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยน้อยมากที่จะออกนะครับแต่ถามว่ามีออกไหมมีนะครับแต่น้อยมากก็โดยปริยายส่วนใหญ่ก็จะตัดทิ้งไว้ก่อนนะครับข้อหนึ่งจะตัดทิ้งไว้ก่อนนะครับมันจะมาออกหวยข้อท้ายๆประมาณนั้นอ่ะวิเคราะห์ครับดาวเทียม A ครับโคจรรอบโลกมีความเร่งนะครับในทิศตั้งฉากกับแรงที่โลกดึงดูดดาวเทียม นะครับสังเกตครับแรงที่โลกดึงดูดดาวเทียมครับเขาบอกว่าดาวเทียม A ด้วยนะนี่แรงที่โลกดึงดูดดาวเทียมก็คือ เอ็ม จี หรือว่าน้ำหนักนั่นเอง นะครับน้ำหนักของมันนะครับเขาบอกว่ามีทิศตั้งฉากกับแรง ทิศตั้งฉากกับความเร่ง เวลาที่มันเป็นความเร่งนะครับของการเคลื่อนที่แบบวงกลมจะต้องเป็นความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางครับในความเร่งเข้าสู่ศูนย์กลางแบบนี้ สังเกตความเร่งจะมีทิศในแนวเข้าสู่ศูนย์กลางครับเพราะฉะนั้นตั้งฉากกันนั้นผิดแน่นอน นะครับดังนั้นไปดูเลยครับข้อกอไก่ต้องผิดตัดข้อนี้ทิ้งตัดข้อนี้ทิ้งเอาละนะครับคราวนี้ก็เหมือนเดิมครับ สังเกตครับคราวนี้เราก็เลยต้องมาเช็คต่อนะครับข้อขอไข่นะครับข้อขอไข่ อัตราเร็วในดาวเทียมนะครับ A นั้นมีค่าน้อยกว่า B นะครับอันนี้ต้องอาศัยความรู้นิดหนึ่งนะครับเมื่อไหร่ก็ตามดาวเทียมยิ่งโคจรในระดับที่สูงความเร็วจะน้อยครับส่วนอันนี้ โคจรในระดับที่ต่ำความเร็วจะมาก นะครับความเร็วจะมากเพราะฉะนั้น วี เอ ต้องน้อยกว่า วี บี แน่นอนอ่ะโอเคข้อขอไข่นี้ถูกต้องครับ ปั๊บเข้าไปเพราะฉะนั้นช้อยนี้ตัดแล้วนะเหลือห้าสิบ ห้าสิบแล้วต้องมาเช็คแล้วครับว่าคอควายนั้นได้หรือเปล่า นะครับเขาบอกว่า นะครับ แรงโน้มถ่วงนะครับระหว่างดาวเทียม B กับโลกนะครับก็คือน้ำหนักของดาวเทียม B นะครับมีค่าน้อยกว่านะครับแรงโน้มถ่วงของโลกของดาวเทียม A กับโลกก็คือ ดับเบิลยู เอ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าน้ำหนักนั้นขึ้นกับความสูง นะครับน้ำหนักขึ้นกับความสูงยิ่งเราสูงมากขึ้นไปเรื่อยๆน้ำหนักเราจะลดลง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 จนออกนอกอวกาศไปเราจะอยู่ในสภาพไร้น้ำหนักเพราะฉะนั้นสองดาวสองดาวเทียมเนี้ยนะครับ A กับ B นะมีมวลเท่ากัน ดังนั้นน้ำหนักของ A จะน้อยครับ นะครับน้ำหนักของ B จะมาก นะครับเพราะฉะนั้นผิดนะครับข้อนี้ไม่ได้ตอบน้อยกว่าข้อห้าก็ผิดก็เลยตอบข้อที่สองครับ โอเคเนาะอ่ะคิดว่าน่าจะพอได้สำหรับสองข้อนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ physicsfast ครับ